ละท่านอ่อนวัยอ่อนเยาว์มีความสุขนะเจ้า
ครับ ครับ เออ
ทำให้เราชราน้อยลงเอาอีดีกว่าเนาะเจ้า
ถูกต้องครับถูกต้อง
ยังมีอีกหนึ่งทีมไอ้มนเจ้า
ครับ
อันนี้เป็นแต่งตัวตั้งแต่ตี 4ตะกี้ไอ้มนบอกตี 5เป็นว่ามันน้อยไปตี 4 เจ้ายกจ่อละ
อันนี้ตีสี่ ครับ
ตั้งแต่ตี 4มาแล้ว
จากทีมที่ไหนบ่ต้อง
สังกัดเทศบาลตำบลเกาะขาอีกหนึ่งทีมนะเจ้า
ครับ
ชื่อทีมว่าโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลเกาะคา
เออ
จำนวนผู้ที่เข้าแข่งขันมีทั้งหมด10 คน
10 คน
จะมาในเพลงแม่เนื้อทองโอ้ แต่ละคนนี่เนื้อทองหมดนะเนี่ยเนาะเจ้า
รุ่นนี่เนื้อทองอีก
เจ้า จะกู้กัน <laughs> ขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลเกาะคาเจ้า
นายกเพ็ญพักกระจมว่ารุ่นนี่นะจบแล้วก็ว่าใครจบ
เจ้า
จบไปแล้วก็อยู่บ้านงอม นายกแม่บจบเตี่ยวะ
ต่อแหมได้กอเองนะ
ขอเติมสัก2 เทอมนี่วะ
เจ้า เปิ้นมีความสุขเนาะ ตอนนี้ตั้งแถวกันก่อนนะเจ้า
อันนี้นี่ถ้ามาโรงเรียนเป็นห้องเด็กหญิงหมดนะ
เจ้า
เด็กหญิงนั้นเด็กหญิงนี่นะ ครับ
คงจะพร้อมแล้วเนาะ
พร้อมแล้วปรบมือให้กับเด็กหญิงทั้งหลายด้วย
ประเบิดเจ้า เจ้า
เนื้อทองของพี่เจ้านี้พี่ไป แรกเจ้ารักพี่ก็รักปักใจแต่เจ้าพรากรักไปให้ไกลสุดชม เนื้อทองของพี่พี่นี้ต้องตรม กลับเถิดนะอย่าไปหาอื่นชมเจ้าให้พี่พิรม ชมชื่นใจ หวังอยู่เคียงข้างนาง นอนสุดโศกสันเจ้าเท่านั้นบันทอนอ้อมกอดพี่ร้าวร้อนหรืออย่างไร รักจึงลาลวงลวง ใจ พี่อ้างว้างด้วยเจ้าร้างห่างไปลงอ้อมกอดของใคร ใจสุดตรมพี่เฝ้าคอยคอยหาเนื้อทองไม่มา ยิ่งมองคอยแต่เธอละเมอใจปองขอให้คืนกรมทองพี่จะคอยเนื้อทองครองคู่เอ๋ย หวังอยู่เคียงข้างนางนอน สุดโศกสันเจ้าเท่านั้นบั่นทอนอ้อมกอดพี่ร้าวร้อน หรืออย่างไร รักจึงลาลวงลวงใจ พี่อ้างว้างด้วยเจ้าร้างห่างไปลงอ้อมกอดของใคร ใจสุดตรงพี่เฝ้าคอยคอยหา เนื้อทองไม่มา ยิ่งมองคอยแต่เธอละเมอใจปองขอให้คืนกรงทอง พี่จะคอยเนื้อทอง ครองคู่เอ๋ย
จบไปนะเจ้าจากทีมโรงเรียนัผู้สูงอายุเทศบาลตำบลเกาะคานะเจ้า
ขอบพระคุณคร บ
เป็นจะได้ไอ้มนหันแต่ละท่านเต้นเป็นจะได้พ่อง
เออ ฮะ โอ้เขาท่านะ
เจ้า
ครับ รุ่นนี้นี่ จบไปแล้วกับบจบ
เจ้า ขอต่อเนาะ
ครับ ขอต่อ
ขอต่อติ๊กติ๊กเลยนะเจ้า
คนโคเจ้าข้าเจ้าขอตกซ้ำจันได้ก่อนว่าคืออยู่บ้านก็งอมนะ
เจ้า
ครับ
อย่างที่บอกนะเจ้าว่าวันนี้คณะกรรมการก็คงจะหนักใจ
ครับ
เนื่องจากว่าแต่ละทีมเปิ้นก็มีความพร้อมเพรียงนะ